The Living Room ตามรอยธรรม
นานมาแล้วยังมีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อว่าดงผาไฟ ที่ติดกับป่าแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยตอนล่าง หรือที่หลายคนมักรู้จักคุ้นเคยกันดีจนเรียกว่าเป็นอีสานตอนใต้หรืออีสานใต้ ป่าไม้เขียวขจีทอดยาวไปจรดเทือกเขาอีกฟากหนึ่งของผืนฟ้า ซึ่งเทือกเขาที่ทอดมาจรดโอบล้อมขอบฟ้าอีกฝั่งหนึ่ง มีชื่อเรียกว่าเทือกเขาภูพรม บนเทือกเขาดงผาไฟเต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่สีเขียวขจีสูงชะลูดเสียดฟ้า หรือต้นไม้พุ่มขนาดใหญ่ ซึ่งต้นไม้เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้ที่เติบโตได้ดีในป่าดงดิบทั้งสิ้น ป่าแห่งนี้จึงได้ถูกขนานนามว่า ป่าอาถรรพ์ดงผาไฟ ในป่าแถบภาคอีสานใต้ นั้นมีพระภิกษุรูปหนึ่ง ได้ถือธุดงค์วัด และพระภิกษุรูปนั้นได้ออกธุดงค์เพื่อแสวงหาสัจธรรมความเป็นจริงให้กับชีวิตของตนเอง ทั้งยังแสวงหาความหลุดพ้นและพึงพอใจในสมถะ ท่านมีนามว่าหลวงปู่เสน หลวงปู่เสนมีมารดาชื่อว่านางดม เป็นหญิงสาวชาวนาจังหวัดสุรินทร์ ส่วนบิดาของหลวงปู่เสนก็เป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกับมารดาของหลวงปู่ท่าน บิดาของหลวงปู่เสนชื่อว่านายชาติ ครอบครัวของหลวงปู่เสนมีอาชีพชาวนา หลวงปู่เสนชอบศึกษาธรรมะตั้งแต่เยาว์วัย ในตอนเด็กเคยนำหนังสือสวดมนต์ของหลวงปู่มาอ่านอยู่บ่อยครั้ง จนท่องคาถาได้ภายในห้าวัน ต่อมาไม่นานนัก หลวงปู่เสนก็ถูกบิดานำไปฝากฝังกับพระอาจารย์ข้อ หลวงปู่เสนเคยได้ยินจากบิดามาว่า ในป่าอาถรรพ์ผาไฟนี้มีสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่หนาแน่น หลวงปู่เสนยังได้ยินพระอาจารย์ข้อเล่าให้ฟังอีกว่า ชาวบ้านดงผาไฟมีของดี วันดีคืนดีก็จะปล่อยของออกมาให้เพ่นพ่านเต็มป่าไปหมด โดยเฉพาะคืนเดือนดับ หรือในวันเดือนดับ เป็นที่ร่ำลือกันไปทั่วว่า ในป่าดงผาไฟมีวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านในหมู่บ้านสันนิษฐานว่า บริเวณนั้นเคยเป็นหมู่บ้านโบราณ ที่มีประเพณีสืบต่อกันมานับพันปี และวิหารร้างนี้ยังเป็นแหล่งซุกซ่อนสมบัติชั้นดี ชาวบ้านหลายคนเชื่อกันว่า ผู้ใดก็ตามที่เข้ามาขโมยสมบัติในวิหารร้างจะเจอดี เจอผู้เฝ้าสมบัติ แต่ก็มีหลายคนเข้าไปค้นหาเพื่อขุดหาสมบัติ หลายคนที่เข้าไปในป่าดงผาไฟไม่ได้กลับออกมาให้เห็นกันอีกเลย จำเราจะต้องพักที่นี่เสีย พรุ่งนี้ค่อยออกเดินธุดงค์ต่อ เสียงเข้มของหลวงปู่เสนกล่าวอย่างลำพึงลำพันกับตนเอง หลวงปู่เสนเหลียวมองไปรอบๆป่าดงดิบอย่างไม่คุ้นเคย หลวงปู่เสนยังจำได้ว่า ก่อนออกมาธุดงค์ พระอาจารย์ข้อเคยเล่าเรื่องเทือกเขาภูพรม ที่ติดกับเทือกเขาดงผาไฟให้หลวงปู่เสนฟังอยู่บ่อยครั้ง ดวงตาสองข้างหลวงปู่เสนกวาดสายตามองไปรอบๆด้าน ภาพที่ปรากฏตรงหน้าเป็นภาพที่สวยงาม ยิ่งแมกไม้นานาพันธุ์สีเขียวขจีทอดยาวไปสู่สายตา เวลานี้ ท้องฟ้าเป็นสีแดงฉานเจือสีส้มอ่อนจางๆ บ่งบอกให้หลวงปู่เสนรู้ว่า ยามนี้เป็นเวลาโพเพเสียแล้ว ต้นไม้ในป่าอาถรรพ์ดงผาไฟสูงใหญ่และดูแข็งแรง ทั้งยังสามารถให้ร่มเงาได้เพียงพอที่หลวงปู่เสนจะปักกลดและพักเพื่อภาวนาในกลด หลวงปู่เสนจึงได้ปักกลดใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่ จบจนเวลาล่วงเลยมาถึงหนึ่งทุ่ม หลวงปู่เสนก็พลันได้กลิ่นประหลาดเน่าเหม็น ของบางสิ่งลอยมาปะทะกับจมูกของตนเอง หลวงปู่จึงพยายามข่มตา ภาวนาบำเพ็ญกรรมฐานต่อไป แต่กลิ่นประหลาดนั้น ยังส่งกลิ่นกำจาย เหม็นเน่าเหม็นหืนเข้ามาอย่างอาณาบริเวณที่หลวงปู่ปักกลด ทว่าหลวงปู่กลับนั่งนิ่ง นั่งกรรมฐานภาวนา แล้วจับจิตภาวนาพุทโธ เพื่อระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า องค์พระบรมศาสดาพระโคดม ที่ทรงชี้นำทางเหล่าเวไนยสัตว์ข้ามพ้นโอคาสงสารได้ ลืมตาขึ้นมา เสียงร้องแหบแห้งดังขึ้นหน้ากลดของหลวงปู่เสน แต่ทว่าหลวงปู่เสนกลับนั่งภาวนาด้วยจิตใจไม่หวั่นไหว ด้วยกำลังจิตของหลวงปู่เสนที่ภาวนาพุทโธอย่างไม่ลดละ แม้ว่าหลวงปู่เสน จะปิดอายตนะของตนเองทั้งสาม แต่กลับสัมผัสได้ว่าดวงวิญญาณที่พยายามทำให้ตนเองลืมตา ละออกจากการบำเพ็ญภาวนาอยู่นี้ หาใช่ดวงจิตของมารที่มาผจญเพื่อให้เกิดบารมีไม่ หากแต่เป็นดวงจิตของชาวบ้านดงผาไฟ ที่เล่นของเพื่อต้องการให้ตนเองเป็นใหญ่ และมีอำนาจจิตมากกว่าผู้ใด จึงได้มาข่มเหงรังแกพระภิกษุที่ร่ำเรียนวิชามาอย่างตน ข้าบอกให้ลืมตาขึ้นมา เสียงถ้อยคำแหบแห้งดังขึ้นอีกครั้งจากปากของวิญญาณร้ายที่คลานเข่าอยู่กับพื้นหญ้าอยู่ที่หน้ากลด โยม กลับไปเสียเถิด หลวงปู่เสนเอ่ยขึ้นขณะหลับตานั่งบำเพ็ญภาวนาด้วยใจที่สงบ ไม่ กูบอกให้มึงมาสู้กับกู โยม อาตมาไม่สู้กับโยมหรอก หลวงปู่เสนกล่าวพลางเข้าสมาธิบำเพ็ญอย่างต่อเนื่อง ในใจของหลวงปู่นั้นอดรู้สึกเวทนาวิญญาณร้ายที่ถูกส่งมาไม่ได้ แม้กระนั้นท่านก็ได้ทำเพียงแค่สงบใจ ทำใจให้นิ่งต่อภาพที่ปรากฏตรงหน้า เมื่อเห็นว่าหลวงปู่เสนนั่งนิ่งภาวนาอย่างไม่สนใจตนเอง วิญญาณร้ายก็พลันแปรเปลี่ยนรูปร่างทันใด กลิ่นเน่าเหม็นชวนคลื่นเหียนอาเจียนส่งผลให้หลวงปู่ลืมตาขึ้นมามองผีร้ายตนนั้น ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าของหลวงปู่ หาใช่ผีป่าผีพงไพรไม่ หากแต่เป็นผีตายโหงที่ถูกส่งมาจากชาวบ้าน ที่แก่กล้าใส่เวทวิชาอาคมเป็นอย่างมาก ดวงจิตของวิญญาณร้ายตนนี้มีโซ่ตรวนด้ามที่ขาทั้งสองข้าง หลวงปู่เห็นแล้วก็รู้สึกสังเวชใจในชะตากรรมของวิญญาณดวงจิตดวงนี้ไม่ได้ โยมต้องการสิ่งใด หลวงปู่เอ่ยขณะจ้องมองวิญญาณร้ายอย่างไม่เกรงกลัวอันตรายใดๆทั้งสิ้น มึงจะต้องตาย โทษฐานที่ลองดีกับกู เสียงแหบแห้งของวิญญาณร้ายพูดด้วยอารมณ์อย่างเกลี้ยกล่อม หลวงปู่เสนสบตามองวิญญาณตนนั้นอย่างสงบนิ่ง อาตมาไม่เคยอยากลองของกับใคร หลวงปู่กล่าวขึ้นพลางสบสายตาวิญญาณร้ายด้วยแววตาสังเวช แต่กูอยากลองของกับมึง กูอยากรู้ว่ามึงมีดีสักแค่ไหนเชียว คราวนี้หลวงปู่ไม่ได้ตอบอะไร ผีร้ายตนนั้นกลับพุ่งเข้ามาประชิดหน้ากลดหลวงปู่ ดวงตาของวิญญาณร้ายตนนั้นใหญ่โตมาก ทำให้หลวงปู่นั้นขนลุกพองขึ้นมา หลวงปู่หลับตาลง พยายามสงบใจนิ่งต่อไป มือหยาบกร้านของผีร้ายตนนั้น พุ่งเข้ามาจะปลิดชีวิตของหลวงปู่เสน หากแต่กลับคว้าได้แค่เพียงอากาศธาตุเท่านั้น พอหลวงปู่เสนขยับตัวถอยหลังจนชิดกลด หลวงปู่เริ่มขยับริมฝีปากพลางบริกรรมคาถา เสียงท่องคาถาดังออกมาจากปากของหลวงปู่ หลวงปู่กล่าวบริกรรมคาถาทั้งหมดจนจบ รัศมีอารามเรืองรองดังทองทาปรากฏขึ้นมารอบบริเวณกลดของหลวงปู่ น่าแปลก ราวกับมีกำแพงแก้วเข้ามาขวางกั้นไว้ ทันทีที่วิญญาณร้ายสัมผัสกับกำแพงแก้วของหลวงปู่ที่กั้นไว้นั้น วิญญาณร้ายตนนั้นพลันส่งเสียงดังรั่นป่าอาถรรพ์ขึ้นมาในทันที เสียงร้องของวิญญาณร้ายนั้นกรีดร้องอย่างโหยหวน ความร้อนระอุแผ่ซ่านไปทั่วสรรพางกายของดวงวิญญาณร้ายดวงนั้น ดวงตาปูดโปนของวิญญาณร้าย จ้องเขม็งมาที่หลวงปู่ด้วยแรงอาฆาต พลางค่อยๆเลื่อนตัวออกมาจากห่างกลดของหลวงปู่เพื่อถอยไปตั้งหลัก แม้ดวงวิญญาณร้ายนั้นจะร้องโหยหวนแล้วก็ตาม มันก็ยังไม่ยอมเลิกราวี หลวงปู่จึงตัดสินใจแผ่เมตตา และอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณร้ายตนนั้นด้วยเมตตาจิต เป็นเวลาเดียวกันกับที่วิญญาณร้ายนั้นพุ่งกระโจนเข้ามาในกลดอีกครั้งอย่างไม่ลดละความพยายามหมายจะปลิดชีวิตของหลวงปู่ให้ได้ ฉับพลันก็บังเกิดแสงทิพย์พุ่งขึ้นออกมาจากต้นไม้ใหญ่ ที่หลวงปู่นั่งปักกลดภายใต้ร่มไม้นั้นอยู่นั่นเอง รูปลักษณ์ของลำแสงสีขาวเข้ามาขวางทางดวงจิตผีร้ายที่กระโจนเข้ามาอย่างในกลดของหลวงปู่ พันร่างของวิญญาณร้ายก็กระเด็นออกไปด้วยฤทธิเดชของเทวันนั้นทันที และแล้วรูปลักษณ์ของลำแสงก็แปลเปลี่ยนเป็นร่างของบุรุษหนุ่ม สวมอาภรณ์สีขาวสะอาดตา ถอยไป มึงอย่ามาขวางทางกู เสียงเข้มของดวงวิญญาณร้ายนั้น กล่าวขึ้นด้วยความไม่พอใจอย่างยิ่งยวด ที่เวลานี้ มีเทวันมาอารักขาหลวงปู่ ที่ตนหมายจะเอาชีวิตอยู่นั้น
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ